คุณรู้ไหมว่าทองคำแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน ทองคำแต่ละประเภทมีความบริสุทธิ์ที่แตกต่างกัน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้สีสัน ความสว่าง และมูลค่าของมันแตกต่างกัน ทอง 24K เป็นทองคำที่บริสุทธิ์ที่สุด มีเนื้อทองจริงถึง 99.9% ส่องประกายเจิดจรัส แต่นิ่มเกินไป จึงมักไม่ใช้สำหรับเครื่องประดับที่สวมใส่ในชีวิตประจำวัน ทอง 18K มีเนื้อทอง 75% และโลหะอื่นๆ 25% เป็นความสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างความหรูหราและความทนทาน ซึ่งเป็นที่นิยมมากในการทำเครื่องประดับชั้นสูง ทอง 14K มีเนื้อทอง 58.5% ชนิดนี้จะแข็งแรงกว่า และมีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า มีสีทองที่นุ่มนวลแต่ยังคงความสง่างาม ทอง 10K มีเนื้อทอง 41.7% เป็นชนิดที่ทนทานและประหยัดที่สุด แม้ว่าสีทองจะอ่อนลงเล็กน้อย ทองคำทุกชนิดมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง คุณจะเลือกชนิดใดเพื่อแสดงความสว่างในตัวคุณ